สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ยิ้มบาดใจว่านเซอร์ไพรส์ร้องเพลงคู่พอลล่าทำป๊อบเขินหนักเก็บอาการไม่อยู่เผลอยิ้มแบบไม่รู้ตัว ทำเอาชาวเน็ตถึงกับยิ้มไม่หุบแห่ติดแฮชแท็กร้องข้ามกำแพงขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในเมื่อคืนวานนี้อย่างรวดเร็วหนึ่งเมษายนหกสี่เมื่อเจอรอยยิ้มหวานๆมีเสน่ห์ของนักร้องหลังกำแพงเล่นเอาใครๆที่เห็นต้องใจละลายเลยทีเดียวโดยสัปดาห์นี้นักร้องหนุ่มว่าน ธนกฤตต้องมาทายใจทีมงานรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงจะพาใครมา featuring เพลงรบกวนมารักกันของทาทายังด้วยแถมยังมีคำใบ้เป็นภาพที่ไม่รู้ว่าจะทำให้ทายง่ายขึ้นหรือจะงงหนักกว่าเดิมกันแน่ทันใดนั้นพอเฉลยว่าเป็นสาวพอลล่าเทเลอร์เล่นเอาพิธีกรหนุ่มกันต์ กันตถาวรและแขกรับเชิญร่วมรายการอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์กระแตอาร์สยามดาเอ็นโดรฟินป๊อบปองกูลและบัวขาวบัญชาเมฆถึงกับเก็บอาการเขินไม่อยู่แต่มีแค่หนุ่มว่านออกแนวงงอยู่คนเดียวเพราะไม่รู้ว่านักร้องหลังกำแพงคือใครแต่คนที่เก็บอาการเขินไม่อยู่มากที่สุดเห็นจะเป็นพี่บัวขาวพูดไปยิ้มไปแถมเผยความในใจว่ารู้จักไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่ตอนนี้รอยยิ้มมันบาดใจมากด้านป๊อปเขินหนักไม่แพ้กันเผลอนั่งยิ้มออกมาแบบไม่รู้ตัวตลอดทั้งรายการซึ่งพอกำแพงเปิดออกมาหนุ่มว่านได้รู้ว่านักร้องหลังกำแพงคือดาราในดวงใจพอลล่าถึงกับทรงตัวไม่อยู่ล้มลงไปนั่งกับพื้นด้วยความดีใจที่ตนเองทายชื่อนักร้องหลังกำแพงถูกนอกจากนี้หนุ่มว่านยังเปิดใจว่าตนเป็นแฟนคลับของพอลล่ามานานมากซึ่งพอกำแพงเปิดออกมารู้สึกซ่าไปหมดเพราะก่อนหน้านี้เคยไปซื้อตั๋วหนังที่พอลล่าแสดงดูคนเดียวแถมยังสามารถจำบทสนทนาในหนังได้ด้วยพร้อมเผยความในใจว่าพอลล่าทำให้หัวใจของยุคผมกระชุ่มกระชวยตลอดเวลาเท่านั้นไม่พอหนุ่มว่านได้สัมผัสโมเมนต์สุดฟินด้วยการจับมือกับสาวพอลล่ารวมถึงการได้ร่วมสัมผัสโมเมนต์สุดฟินนั้นด้วยเล่นเอาป๊อปเก็บอาการไม่อยู่รีบวิ่งขึ้นมาบนเวทีอย่างรวดเร็วแต่กลับโดนเซอร์ไพรส์หนักได้กอดกับสาวพอลล่าแบบไม่ทันตั้งตัว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ